นี่ค่ะ โจ๊กนะคะวันนี้เราอยู่ร้านโจ๊กหมูป้าใหญ่นะคะอ่า ตรง ถนนสาย ต้นยางสายเก่านะคะตรงข้ามกรุงเทพวีอ่า เดี๋ยวนี้กำลังเลือกอยู่ว่าจะกินยังโจ๊กกินยัง
เอา ธรรมดาใส่ไข่
อ่า ไข่กี่ฟอง
ฟองเดียวครับ
อ่า ไปสั่งก่อนเด้อ
อ่า
สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะเอาธรรมดาใส่ไข่สองฟองแล้วก็ไข่ที่นี่นะคะเป็นไข่ออนเซ็น
เดี๋ยวธรรมดาใส่ไข่สองฟอง
เออธรรมดาสองชะสองชาม
อ่า อ่า แล้วก็ใส่ไข่ตัว
อ่าใส่ไข่เลย
อ่าอันนี้คือโจ๊กร้านป้าใหญ่เนาะนะครับ
ใช่แล้ว
อ่า เปิดสองช่วงหรือเปล่าอ่าเหมือนใจ
อ่าฮะ มาใช่เพราะว่าเปิดหกโมงเย็นถึงตีสองครึ่ง
อ่า
อ่า
นี่นะครับ
นะคะ
อ่ะ
เออ
ร้านนี้มีเด็ดอย่างห้อง
มีเด็ดก็คือโจ๊กนี่คือละมุนมากนะคะบะแข็งเป็นไตนะคะแล้วเอ่อตับที่ใส่เนี่ยเด้งดึงสะอาดด้วยบะคาวเลยนะคะอร่อยมากแล้วไข่เนี่ยเป็นไข่ออนเซ็น
อื ม อ่า
อร่อยขนาดเลยนะคะอืม
เปิ้ลมีวิธีการลวกไข่แล้วก็มีวิธีการล้างเครื่องในเหลืองโดยเฉพาะตับเนี่ยคือมันเด้งดึงอ่านี่นะครับกำลังสารวนอยู่นะครับนี่ลูกค้าเยอะมากเลยวันนี้นะครับนี่นะครับ
อา
ลูกค้าเพียบเลยนะครับเพื่อนๆอ้าว นี่นะจ๊ะนี่นะครับนี่ป้าใหญ่นะครับนี่ป้าใหญ่นะป้าใหญ่นี่คือแม่ค้าใจดีคนหนึ่งนะครับขายเนี่ย <laughs> บอกก่อนว่าขายเอาโล่โล่รางวัลนะครับกำไรบักขยากได้นะแล้วก็นี่เครื่องเขานะครับนี่มีซอสแม็กกี้เลยนะครับโอ้ยสะอาดสะอ้านนะครับมีไม้จิ้มฟันอ่ามีก่อนน้ำตาลนะครับ นี่อันนี้คือมาตรฐานชายไทยตอนนี้เลยนะครับมีน้ำตาลมีพริกมี น้ำส้มนะครับพริกส้มนะครับอ้าวซีอิ๊วขาวนะครับ นี่พริกไทยอ่าแล้วก็น้ำปลาอย่างดีเลยครับนี่ขวดใหม่ๆเลยนะเพื่อนๆนี่นะครับอ่าแล้วสนนราคาบอกไว้ก่อนนะครับนี่นะครับ เปิดหกโมงเย็นนะครับถึงตีสองสามสิบเนี่ยนะครับเปิดหกโมงเย็นนะจ้านะครับนี่เบอร์โทรมีนะครับมีงานโรงงานเลี้ยงฮับไปได้นะครับบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมาแล้วนี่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  อ่านี่ นี่ นี่นะครับกระเทียมเจียวกระเทียมเจียว มีจ้ามีกรอบ นี่คือหมูเด้งนะครับอันนี้หมูเด้งนี่ไม่ใช่หมูเด้งในสวนสัตว์นะอันนี้คือหมูเด้งจริงๆนะครับแล้วนี่เตโจกบอกนะครับนี่ก็คือตับนี่ดูดูการล้างก่อนนะครับถ้าสีแบบนี้บอกเลยว่าเด้งดึงมากเด้งดึงเด้งดึงนะนี่นะครับแล้วตัวนี้ไข่ออนเซนที่บอกไว้นะครับไข่ลวกธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ไอ้โจ๊กกับพี่แอนฮ้องว่าไข่ออนเซนนะครับนี่ ลูกค้านี่เพียบเลยนะครับ นี่ครับโอ้ยอันนี้น้ำบริการตัวเองนะครับเพื่อนๆน้ำนี่บริการตัวเองนะครับ everything บริการตัวเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะรอไปก่อน ขอเปลี่ยนที่นั่งก่อนนะครับปุ๊บนี่ แล้วก็จะบอกนะครับลักษณะเนื้อโจ๊กเนี่ยนะครับเนื้อโจ๊กเนี่ยนี่ข้นๆอย่างอี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งมามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งนี่นะครับอ่าอันนี้ก็เป็น แนว self-service มาเอาพี่แอนก่อนเลยนะครับตอนนี้พี่แอนได้มาแล้วนะครับ จะปรุงไหม
ปรุงค่ะ
อ่านะครับไม่ปรุงก่อนได้ไหม
เออไม่ปรุงก่อนก็ได้
อ่านะครับเดี๋ยวต้องกินแบบปรุงก่อนจะได้รู้รสชาตินะครับอ้าวตักมาตักมา อันนี้คือโจ๊กนะครับเนื้อโจ๊ก ว้าว
ร้อนมากนะคะ
อืม
อืม ละมุนมากเลยนะคะ
มา
แบบ บ่ได้บ่ได้แข็งเกินไปนะคะแบบ เคี่ยวมาอย่างดี
อืม
อืม นี่มีตับ
นี่ตับตับตับเดี๋ยวขอซูมก่อนซูมก่อนแม่ตับตับ
ตับตับ
โอ้โหนี่นะครับ
ตับ
ถ้าตับร้านไหนคือล้างบดีเนี่ยบอกก่อนเลยมันจะบสีขาวนะมันจะออกสีคล้ำๆและแข็งมากอ่าสายกินเครื่องในนี่หูดีกันนะครับนี่รู้ดีรู้ดีเอ้านะครับ
อืม อืม รู้ดีอืม
อ่า มาจ้ะ
เป่าก่อนนะคะเพื่อนๆ
อืมอืม
อืม ตับเด้งบ่มีกลิ่นคาวเลย
อ่า
เด้งปกติแล้วมันจะแข็งมันจะแห้งเนาะ
อ่า
อันนี้คือเด้งเด้งดึงดึงหนึบเลยอืมก็กับบะหมี่คาวอร่อยมาก
อ่านี่นะครับ อ่าหมู
หมูเด้งหมูเด้ง
อืม
อืม เด้งอ่ะ
อืม
ดึงอ่ะอืมอร่อยหมูเป็นหมูอ่ะอืม
อืม อ่านะครับและไอ้โจ๊กมีความลับจะบอกนะครับ
อร่อย
มันเข้านี่ไปไหนก็ เข้านี่อย่างเดียว
ข้าวนี่คือละมุนมากเลยแบบ
อ่า
บะแข็งเป็นไตเลย
มันต้องเคี้ยวนัก
อืม
อ้าวแล้ววันนี้ฮู้กับพี่แอน
ว่า
ลืมใส่ฟันปลอมมา
เออ
เออ <laughs> เป็นไงพ่องขนาดใส่ลืมใส่ฟันปลอมมาเป็นไงพ่อง
อืม
เออ คนเฮานี่มันตามันตรงนี้นะครับเป็นไงพ่อง
อืม
อ่ะ สะอาดเนาะอันนี้สะอาดมากเลยนะครับอ่ะมีกรอบพี่แอนลองกินมีกรอบลองเหม็นหืนก่อนเหม็นหืนก่อน เหม็นหืนก่อน อื
บะหมี่หืนค่ะอืมอร่อยกรอบ
ม ถามแต่เตอะจะปรุงเยอะกว่าไหน
จะใส่ จากปากจากคอขอใส่ซอสหน่อยหนึ่ง
ได้เลยครับอ่านี่ก็คือ
ไปจบอ่ะ
รีวิวจากพี่แอนนะครับเดี๋ยวเจ้าขอ stop ก่อนเนอะ Hello everybody นะครับตอนนี้ไอ้โจ๊กอยู่กันตี้นี่เลยโจ๊กหมูป้าใหญ่นะครับนี่ ไอ้โจ๊กกินเลยนะครับเพราะว่าพี่แอนรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่นี่ นี่คืออะไรอย่างนี่คือตับครับ อื้อหือ นุ่ม บะแข็งนะครับ นะนี่ หมูเด้งหมูเด้งนี่ทำเองแน่นอนถ้าซื้อนี่จะไม่ได้เป็นสีนี้
เออ
ซื้อนี่จะออกสีชมพูชมพูนะครับสายหมูเด้งหุ้งกันดีนะครับอันนี้ขาวๆเลย อืม มีความเป็นจีนหมูเนาะครบเป็นจีนหมูอยู่บ่ได้เด้งดึง
อืม อืม
บะได้เด้งดึงแล้วก็บ่ได้ กระด้างเกินไปนะครับมันพอดีกันเลยอ่าแล้วทีนี้ไข่ ก็จะกินกันแบบ ลูกใหญ่ๆเลยมันก็จะน่าเกลียดวันนี้เราดูนะแต่แต่วันนี้ไอ้โจ๊กต้องบอกก่อนว่าขอไอ้โจ๊กนี่ไข่ไข่ลูกสุกไปหน่อยนะครับ อืม นี่โอ้โห นี่นี่ อืมอันนี้ลูกสุกไปหน่อย ก็ยังดีอยู่ ไข่ขาวยังแบบวุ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 บอยู่นะเดี๋ยวไอ้โจ๊กกับพี่แอนก็ขอตัวกินกันก่อนเนาะนะครับอ่านี่ ฝากด้วยร้านป้าใหญ่นะครับ อือหือ
นี่นะคะ ฝากไว้นะคะ ร้านโจ๊กหมูป้าใหญ่นะคะ มากันได้นะคะ เปิดหกโมงเย็นถึงตีสองครึ่งนะคะอ่าดึกๆค่ำๆดึกคืนบ่ฮู้จะกินหยังมานี่ได้เลยนะคะ รับรองอร่อยนะคะ อร่อย